ไม่ใช่เพลง
มาถ่ายคลิปแล้ว เดี๋ยวพี่ภูแบตจะเพิ่งหมดนะ
ไม่ต้องไปกดเปิดรายการและมึงกดเปิดคลิปแล้วก็บอกเลยว่าเพิ่มพูนทีวีตอนนี้
ตอนนี้ผมจะต้องเป็นตุ๊ดหนึ่งร้อยแปดสิบวินาที
perfect ใช่ครับ แต่ยังไม่ใช่คลิปนี้ครับ ตอนนี้พี่น้องสั่งมาเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงค่อยทำนะ
โอเคพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้มา พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้
เอ้ยไม่เอาดีกว่าวันอาทิตย์วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
กูได้ทำก่อนตอนที่
วันอาทิตย์ไม่ได้มาบ้านพี่ภูมิ
ก็พี่ภูมิไม่ได้เล่นด้วยไง เป็นอะไรเนี่ย
คือตอนที่พอเกิดก่อน
มันไม่โดน
ฮะอะไรนะ
ตอนนี้มันยังไม่โดน
ไม่รออะไร
ตอนนี้พี่ภูมิมีปัญหาอินเทอร์เน็ตกากครับ
แต่เพิ่มอยากแค่พรุ่งนี้อยากให้พี่ภูมิมาด้วย
ไม่เอาครับ ผมยังไม่อยากได้ยินเสียงตุ๊ดตอนนี้ครับ รอไปดูใน YouTube วันอาทิตย์นะครับ
พรุ่งนี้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 
วันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ครับเพราะผมจะไม่
น่า
cast ด้วยครับ เดี๋ยวโดนหาว่าเป็นผู้เก๋ครับแมว
แล้ว แล้ววันเสาร์จะแคทอะไรอ่ะ
โอเครีบเข้ามาครับ ผมจะได้ปรับโหมด เปิดซอมบี้ เปิดพวกนี้
เพิ่มเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเพอเพอเข้ายัง
โอเคเดี๋ยวเปิด option นะครับ แต่ไม่รู้ถ้าเปิด option คลิปมันจะดับหรือเปล่า
ไม่ดับหรอกมั้ง สงสัย
อ่า เรียบร้อยครับ เช็ค
Perfect
โอเค ตอนนี้มีซอมบี้เกิดแล้วนะครับ
อย่าเพิ่งเปิด Perfect ยังไม่ได้เข้ามาเลย
เปิดแล้วครับ
อ้าวรอก่อนรอก่อนเพอรอ
รอครับ ต้องปักไฟไว้ให้ทั่วก่อนครับ ไม่ creeper เดี๋ยวทำไม creeper ออกไข่ เอ้ยไม่ใช่
อ้าว creeper ออกเคย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย creeper สองตัวกำลังไล่ผม skeleton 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 ซอมบี้เด็ก อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่สู้ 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 โอ้โห ยิงแรงจังวะ เพิ่มพุงช่วยด้วย
ทิชชู่ เข้ามา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เข้ามาเร็ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ๊ต
ช่วยด้วย ช่วยด้วย เอ๊รอด ตกลงมึงตกลงฝั่งนู้นคือ monster หรือมึงคือเป็น monster วะเนี่ย เป็นบ้าอะไร ผีเข้าเหรอ เข้าหัวมึงอะ
เกี่ยวอะไร
ไม่ต้องถามนะครับทำไมผมหยาบคายกับน้อง กูเป็นอย่างนี้ผิดไหม
จั่วไร โอ้ย
ใครฮี
มึงไง
เอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ต้องถามนะครับว่าทำไมผมหยาบคายกับน้อง เพราะน้องมันเป็นอย่างนี้
อ้าวก็พี่บอกพูดก่อนพูดตาม เย็นดิบ พี่ภูมิคนสอนมา แกเลือดเนื้อ
แหละ
เจือใจ
โอ้แล้วผมทำผมเผาเหล็กอีก stack หนึ่งไว้ใน
อ้าวแล้วมาวางกล่องอะไรตรงนี้ฮะ
ของที่จะให้
เหรอเอาไปโอ้เอาเอามาหมดเลย แล้วเพิ่มแล้วเพิ่มครับ อุปกรณ์มาทำเปะอะไรวะเนี่ย
แล้วก็
รอก่อน
เธอมาใกล้ๆมา
พี่พูดพี่พูดเตะเออ
โอ้นี่ไง นี่ไง นี่ไง มีขนแกะสามมาแล้ว รอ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  ตอนนี้ โอเค ตอนนี้ เพอร์เฟกต์กำลังรออินเทอร์เน็ตนะครับ เฮ้ย ยังมีของในกล่องอีก เอาเนื้อไก่ไปเอาไม้ไป
เปิดเกิดตรงไหน
ฮะเกิดตรงนู้นเลย
เอาตรงที่เกิดเนี่ย
ตรงนี้
อันนี้เพิ่มเพิ่มเพิ่มเอากระดูกไปกินเอากระดูกไปกินไปไปไปเอากระดูกไปกินไป
ไม่กินไม่กิน
เอากระดูกไปเอากระดูกไป
แต่ว่าอยู่ตรงไหนกันน่ะ
อยู่ในถ้ำไง
เดี๋ยวทำ
หมดแล้วเหรอ
อันนี้เอากระดูกไปกินไป
หืม
เดี๋ยวอันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ
ทำเพิ่ม
ดูครับ ผมก็ว่าแล้วอะไรมันโผล่มาจากดินมันคืออะไร หัวนมดินนะ
ใช่เลยหัวนม
หัวนมดินบ้านพ่อเหรอ โอเคตอนนี้เช้าแล้วนะคะพวกเราจะออกจากถ้ำ
โอ้นมดิน อ๋อรู้แล้วว่าตั้งรู้แล้วว่าตั้งชื่อคลิปนี้เลยหัวนมดิน
โอ้ หัวนมดินบ้านพ่อ
เฮ้ยเมื่อกี้บัก เมื่อเมื่อกี้วางเตาเผาแล้วเตาเผาหายไหมก่อนเปลือง
มันก็เป็นอย่างนี้ใครเป็นเน็ตบ้านเรา
อย่าบักน้อง
เฮ้ย จะสู้เหรอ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 นี่
โอเค
สู้ใครไม่สู้มาสู้กับแบ็คฮาร์ดสุดหล่อหมาตายควายตะลึง เลี้ยงแมวด้วย
จะทำไม่สวย
หมาก็เลี้ยงนะ
จะทำไม่
หน้ามันแมวของคนอื่นไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ของคนอื่นแมวจรจัด
เนี่ย ช้าแล้วเหรอเออช้าแล้วเร็วๆรีบเข้ามารอก่อน
โห ตัวเพิ่มนี่เหมือนกับซอมบี้โดนเผา
เฮ้ยพี่โบสู้ๆ
ไหนพี่ภูไปฆ่า creeper สองตัวที่อยู่ตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวเพิ่มทำฟาร์มให้ไหม
ระวังนะตรงนั้นมี creeper
เออไปตามเองไปตาม
โอ้ทำมาครับทำ
creeper ข้าขอล้างแค้นเจ้า
พี่ภูพี่ภูเราออกเข้าใหม่
เออ
เรียบร้อยพี่ภูออกเข้าใหม่
ออกของใหม่อะไรล่ะตายแล้วเนี่ยไปเก็บของก่อนเดี๋ยวของ despawn
ดิสปาว
มันไม่ต้องออกเข้าใหม่หรอก perfect เพอลบเปิดเปิดแล้วปิด โอเคครับ
เมื่อกี้แกะหายไปไหนแกะ
อย่าฆ่ามีที่ตัดคนแกะ
เอานี่สองใครเนี่ยวะ ของใครไม่รู้
อย่าเก็บถ้าเก็บจะซีรีส์นี้จะจบเลย
อืมไหนแกะอะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยอ่ะ
ถ้าใครเก็บของของผมนะครับซีรีส์มันจะจบภายในคลิปเดียวเลยและคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของสามบ้าหรืออาจจะเป็นสองบ้าเพราะอีกหนึ่งบ้ามันยังไม่มา
โอ้ย หนึ่งบ้าเข้าไปได้ แต่ยังไงพวกเราก็จะทำ
ต่อไป โอ้ยแบตผมเหลือหกเปอร์เซ็นต์แล้ว
ไปชาร์จเลย
อ้า
เร็วๆ
ไม่ต้องตะโกน
เพิ่มจะออกไหมเนี่ย
ทำไม่ได้อะ
เก็บปูน
แล้วเปิดเป็นสี่ทับสองหนึ่งดิ
ไม
ขอโทษสำหรั่บคำที่ผิดที่บอกว่า
ต้องไฟเดียวต้องไฟไฟเดียวกัน
เป็นเพราะโปรแกรมอัด
ไม่แต่พี่บูใช้สี่ทับสองหนึ่งแต่ไม่ใช่พี่บูนะ
พี่โบจะหาสองหนึ่งเหรอ
ใช้สี่ทับสองหนึ่งครับ
ใช่แต่เพิ่งใช้พิมพ์ภู มันก็ไม่มันก็ไม่ต้องใช้ไวไฟเดียวกันก็ได้
ไม่ต้องเปิดบลูทูธครับ
แต่
บลูทูธก็ไม่ต้องเปิด
แต่เพิ่มไม่ได้เปิดเพิ่มไม่ได้เปิด พี่ภูไม่ได้เปิด หรือเปล่า
แค่อยู่ใกล้กันแค่แค่อยู่ใกล้กันก็เล่นได้
แต่ถ้าเปิดบลูทูธเล่นกันไกลๆได้ใช่ไหม
โอเคเนื่องจากผมไม่สามารถ
ชอบแบ ฮัลโหล
ผมไม่สามารถทานแบตได้ตอนนี้สำหรับคลิปนี้พี่น้องสามบ้าน อี พี ที่สอง
พี่ภู
ก็จะเหลือแค่สองบ้านนะครับ แล้วก็
เพอเข้าได้แล้ว
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน
พี่ภู พี่ภูเพอเข้าได้แล้วพี่ภูจบพี่ไปไปก่อน
แบตเริ่มถูกแล้ว
โอเค บ๊ายบาย
ได้เลือกซูเปอร์เล่น